สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องรายการเที่ยวกับแจ็คก็ ยังไม่มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวถ่ายทำรายการมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะเคลียร์สถานที่ที่พัก นะครับเคลียร์สถานที่ที่พัก ที่แขกที่ท่านมาพักนั้นเพิ่งเดินทางกลับกันวันนี้เราก็พอมีเวลา หยุดอยู่กับบ้าน นะครับเพื่อที่จะเคลียร์งานนะครับในรีสอร์ทนิดหน่อยเดี๋ยวมีเวลาก็จะออกไปถ่ายทำรายการกันนะครับ คราวนี้ในวันนี้ปรากฏว่า เมื่อเช้านี้มาดูกล้วยตากนะครับกล้วยตากที่ตากไว้ 3-4 วันนั้นนะครับปรากฏว่าเขาก็ทำท่าจะได้ที่แล้วนะครับ ทำท่าจะได้ที่แล้วนะครับเราก็เลย เอามากดนะครับทับให้แบนนะครับ ทับให้แบนแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาออกไปตากแดดเที่ยวสุดท้ายคราวนี้ก็จะเก็บไว้ทานได้นานๆนะครับเก็บไว้ทานได้นานๆ นะครับกล้วยนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเขาโดยตรงนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงแรกนั้น เราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเราก็จะชอบทานกล้วยตอนเช้าๆเพราะกล้วยเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยเหลือในระบบขับถ่ายนะครับของร่างกายเราจริงๆมันก็ทานได้ทุกวัยนะครับ ทานได้ทุกวัยเพราะกล้วยเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ของเขาก็ไม่ได้เลือกเพศเลือกชั้นเลือกอายุอะไรแล้วครับ ก็ทานกันได้ทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าเรานั้นน่ะ พออายุมากขึ้นระบบ ภายในของร่างกายเนี่ย ทุกคนนะครับเขาก็จะค่อยเสื่อมสภาพไป นะฮะเราก็พยายามที่จะหาตัวช่วยนะครับ หาตัวช่วยในการที่จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นไม่เป็นภาระของร่างกาย ของเราซึ่งนับวันนั้นมันมีแต่จะทำงานมีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับ เราก็เลยทานกล้วยเช้าๆแต่คราวนี้บางทีมันเยอะจัดนะครับเราทานไม่ทัน นะครับทานไม่ทันเขาก็ดำ เขาก็ทำท่าจะเสียจะเสื่อมสภาพนะจะเน่า เราก็ เห็นอาการตั้งแต่เปลือกเริ่มจะดำๆนี่นะครับเราก็ เอามาปอกเปลือกแกะเปลือกออกนะครับแล้วก็ ออกไปตากแดดกัน นะครับใช้เวลาตากจริงๆก็ประมาณ3 วันนะครับช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล เป็นช่วงที่หน้าหนาว หรือจริงๆก็คือเข้าสู่ฤดูแล้งนั่นแหละฮะก็คือฝนฟ้าจะไม่ตกแล้ว แดดจะแรงมากนะครับ เราก็เห็นว่าแดดมันแรงมาก แล้วก็ได้ไปแล้วก็กล้วยก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีนะก็เลยเอากล้วยเนี่ยมาใช้ประโยชน์จากการที่จะปล่อยให้มันเสียออกไปนะฮะเราก็เอามา ตากกับแดดที่ซึ่งมันกำลังร้อนมากๆในยุคปัจจุบันนี่นะครับ แดดดีๆเงี้ยตากประมาณ นี่วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่4ครับ3วันที่ผ่านมาก็โอเคนะ เนื่องจากว่าในกล้วยนะมันจะมีน้ำอยู่เยอะนะครับ ในกล้วยนะมีน้ำอยู่เยอะเราก็ ใช้เวลาตากหลายวันหน่อย แดดแรงๆคันนี้วันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแดดสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า เราดูสภาพของกล้วยแล้วนี่คือเขารีบมาเต็มที่แล้ว คือกล้วยเนี่ยเขาจะรีบคือแห้งเต็มที่แล้วเขาจะไม่แห้งไปมากกว่านี้ครับ พอไม่แห้งมากกว่านี้ก็คือหมายถึงว่า เราก็สามารถเอามาทำเอามาเก็บใส่โหล เราก็สามารถเอามาเก็บใส่โหลมาทานได้นะครับ นี่เราก็ทับให้แบนๆนะครับ ทับให้แบนๆ เพื่อให้มันมีหน้าสัมผัสในการรับแดดได้มากขึ้นนะครับเพื่อมันมีหน้ากว้างในการรับแดดมากขึ้น นะครับเพราะว่าลูกเขามีขนาดเล็กลงนะครับ ลูกเขามีขนาดเล็กลงเราก็เลยต้องทำให้หน้า พื้นที่หน้าตัดในการรับพลังงานแสงแดดมีมากขึ้นหน่อยเนื่องจากว่า มื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของเขาในการที่จะตากแดดแล้วนะครับ เราคงไม่ต้องไปชุบน้ำผึ้งนะครับเนี่ย เพราะน้ำตาลในกล้วยเองเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะครับ คงไม่ต้องไปชุบนะครับเดี๋ยวจะหวานมากเกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอามาทับให้เป็นแบนอย่างเงี้ยครับ นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ กล้วย ที่เราซื้อมารับประทานเนี่ย หรือผลไม้รากไม้อะไรแล้วแต่ที่เราซื้อมาทานเผื่อเราทานไม่ทันนะครับ เราก็พยายามหาโอกาสที่แปรสภาพเขานะครับ เพื่อที่จะได้ทานได้นานทานได้นานๆแล้วก็ไม่เสียประโยชน์ไปฟรีๆกับการเสื่อมสลายของเขานะครับ เหมือนกับอย่างกล้วยเนี่ยนะฮะ นี่เป็นกล้วยตาก นะครับ เราก็ทับจนแบนแล้ว เนี่ย2หวีครับ2หวี ทับจนแบนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปตากแดดสุดท้ายวันนี้แดดสุดท้ายแล้วล่ะ เนี่ยครับ ตากแดดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพ้นจากนี้อันนี้พอลากล้วยเขา ได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เก็บใส่โหลไว้ทานกันได้หลายๆมื้อครับ นะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสก็ถนอมอาหารเก็บไว้ทาน ให้คุ้มกับค่าเงินนะฮะทุกวันนี้เงินหายากมากนะครับ เราก็ หาโอกาสที่จะ ใช้ประโยชน์ นะครับหาโอกาสจะใช้ประโยชน์จาก สินค้าผลไม้รากไม้อาหารต่างๆที่เราซื้อมา ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่มันหายากนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นคลิป <laughs> ทำกล้วยตาก นะครับ ทำกล้วยตาก เอามาฝากเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการด้วยนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามกันเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ เราพอที่จะมีเวลาเดี๋ยวก็จะหาโอกาสไปถ่ายทำคลิปในสถานที่ต่างๆเพื่อนๆก็คอยมาติดตามชมนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนกันยังไงนะครับ ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ